ที่เดี๋ยวน้องสนุก
หยุดทางลัด เอาเนี่ยขึ้นรถขึ้นแหละ ที่เต็มที่เต็ม ไม่เต็มเต็มเนี่ยเห็นไหมเต็มแล้ว
เออรถไฟมาแล้ว
อ๋อขอขึ้นรถไฟหน่อยตึกตึกโอเคถึงละ
ปูนปูน
ก็แหละนั่งรอแบบนี้แหละ
ไม่มอง
รถไฟเมื่อไหร่จะมาเนี่ยชักช้าเหลือเกิน
ไม่มองไม่รีบรถไฟไม่มาให้หลาน
อ้าวอยู่นี่โอเคไป
เอาเปล่า
โอเค อ่ะน้ำอ่ะฮาชิ
อ่าเชี่ย
อ่ะของใคร อ่ะ
อ่า
เติมพลัง โอ้ โอ้
ขึ้นขับรถไฟอีกอ่ะ ถึงบ้านแล้วเข้าบ้านบ๊ายบาย
อ่ะไปต่ออ่ะไปต่อไปอุตรดิตถ์ต่อ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะเชี่ยเนาะ พูดแบบไวเกินไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
เออ
โอ้ยไปด้ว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 ย
เออ
เดี๋ยวจะดูหลับปุ๋ยดีจังเลย
พี่ พี่จะบูพี่ จะบูเป็นเป็นไปน้อยแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่าสบายดีอ่ะ
ถ้าดูถ้าไม่มีนักกันกระด้วงอะไร
หมูเรียกหมูเรียกหมูเรียกอุดอุด หมูเรียกอุดอุด เดี๋ยวน้องหกล้มนะลูก
น้องจะเริ่มกล้าแล้วพี่อย่าไปทำให้น้องหกล้มนะเดี๋ยวน้องจะเข็ด
เกลชังเก
เอาน้ำ น้ำหน่อย น้ำลูก เอออาทิตย์จะนั่งกับน้ำ
พี่จะนั่ง
ค่อยๆดื่มค่อยๆดื่มใจเย็นๆ ใจเย็นๆอย่าแกล้งน้องเดี๋ยวน้องจะไม่กล้าเล่นลูก ให้น้องกล้าเล่นก่อน เดี๋ยวน้องกล้าเล่นให้น้องกล้าเล่นก่อนแล้วต่อไปนะฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ต่อไปฮานะจะสนุกมาก
น้องจะปีนขึ้นเล่นกับน้องได้สบายเลย
ใช่ต่อไปนะมีน้องเล่นด้วยอย่างตอนที่น้องเล่นกับพี่ต้าไง
เออก็
เออชิงชักชิงชา
พี่ต้าโตจนหนุ่มแล้วพี่ต้าไม่เล่นแล้วไง
รถไฟเราด้วย เราด้วยไปด้วย รถไฟไปด้วย
ที่นั้นไม่ไปอยู่กับแม่ไป
ช่วงนั้นไม่ไปอยู่กับคุณแม่คุณฟ้านี่แหละ
ไปด้วย ไปด้วย จบแล้วค่ะจบ อยู่อะไรนะจำไม่ได้
ตัวเองไม่เปลี่ยนหัวเหรอ เอ๊ะ Happy Birthday จะ Happy อะไรตอนนี้เรา วันนี้ไม่ใช่วันเกิดใครนะ อันนี้วันการเกิดพระพุทธชินราชงามโรจน์
ไม่ ได้
ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร กำหัวรวนแพหวานจำแพ้กล้วยตาก ท่าเรือน้ำตกหลาดตะการตา
เออ
โรงเรียนเราชื่อโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก
เออ ไปไหนนะ
คุณครูประจำชื่อ คุณครูประจำชั้นชื่อครูราตรีหมุนมั่น
เออ
กระเดือกแม่ติด
กระโดดมั่งกระโดดให้พี่นะลอยมั่ง
ไม่ลอยละ ตบมือ ตบมือหนึ่งที ตบมือสองที ตบมือสามที ขึ้นเอามือขึ้น ลง ขึ้น
อ่า
ลง ลง เอ๊ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ยังมาเล่นเกมนี้กันเล่นเกมไอ้เต๋อ
เออ
ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามที มือขึ้น เอามือลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง เอามือลง
จำไม่ได้
ขึ้น ลง ขึ้น ลง
ฉัน
ลง
ทางเต้นก็ได้ตัว
เอ้ยเอาเมื่อกี้อ่ะขึ้น
นะ มีห้องเดียว
ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลง
น้อง
ขึ้น
เอาเดียว
ขึ้น
ทางเป็นกระต่าย
ลง
บัวนะ
ขึ้น
มีคนเดียว
ลง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลง
กระดุกกระติกกระโดดก็
จับ เอามือจับหัว
กระดุกกระติก
เอามือจับหู
กระโดดสี่ขาทำท่ากระตุกกระติก
เอามือจับ คอ เอามือ
เพื่อน
จับ
ไม่
ที่รักของ
ตูด
จะ
ฉันนั้นคือ
อะไร
เอามือจับ
เธอ
ทำไมเยอะทำไมเยอะ
เท้า เอามือจับหัวเข่า เอามือจับ
สนุกสนุก
ตา
สนุกเริ่มสนุกแหละ
เอามือจับปาก
ไม่สนใจเลย
เอามือจับจมูก เอามือจับเส้นผม
เล่นคนเดียวก็ได้
เอามือจับกระดูก
อะไร อะไร
จับอย่างนี้สิต้องจับ
ไอ้
เร็ว
ชิวนาย
เอามือจับเสื้อ
หาอะไร
เอามือจับกางเกง
ไอ้ชอยมา ไอ้ชอยมาเอามาอยู่
เอามือจับกระดุม
บ้านนี้
ไม่เป็นไรก็จับเอามือจับ
วันนี้โทร
อันนี้
พวก
มาเหรอ
ละ เอาไป อันนี้แหละ
เอามือ มาวันนี้จะมาทำท่าโยคะ1,000,000 ท่า มาท่าแรกท่าดอกไม้ สวาย นี้ ดอกไม้สวายจริง และผีเสื้อก็บินมาเก็บเกสร ระหว่างนั้นก็พบกับปลาดาวที่กำลังนอนแช่แดด อยู่ สวัสดีค่ะคุณปลาดาว
สวัสดีค่ะคุณม้าน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำนะฉันเป็นผีเสื้อ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณผีเสื้อ
สวัสดี และเธอก็ต้องถามว่ากำลังไปไหนเหรอ
กำลังไปไหนเหรอ
กำลังบินเก็บเกสรดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปา
หอมไหม
หอม
สวยไหม
สวย
ได้อีกอ่ะ อ่า
สี
สีอะไร
สีเหลือง
ได้ อ่ะเกสรหอมไหม
หอม เกสรน่ารัก
เกสรน่ารักไหม
น่ารักจะไปก่อนนะเดี๋ยวสาย
แล้วเรากลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
แล้วจะไปไหนต่อจ๊ะ
ก็ไปเก็บดอกไม้เสร็จแล้วก็กลับรังเดี๋ยวไปซื้อของต่อ
โอเค
ผีเสื้อก็บินต่อไปเกสรน่ารักเธอ ดูดมันด้วยปากแสนเหลี่ยม
เออแล้วไงต่อ
และเกสรเต็มพลังเธอก็บิน
ลุกบินดิ
มันบินไม่ได้ มันทำ
บินไปบินไป
บิน
เอามาตั้งอย่างดี
บินอย่างเงี้ย บินจนถึงรัง และมีแมลงปอตัวหนึ่งบินบินบินอย่างร่าเริง บินบิน เขาทักทายพระอาทิตย์บิน สวัสดีค่ะคุณพระอาทิตย์ เธอกำลังไปไหน
ใครถามพระที่ถาม
ไม่ใช่
พระที่ถาม
ใช่ให้น้องถาม
เฮ้อไม่ใช่
แมลงปอถามพระอาทิตย์
อ๋อฉันกำลังจะไปส่องแสงให้กับมวลมนุษย์
อ๋อ ข้ากำลังมาดูเลยถึงว่าทำไม ท้องฟ้าแจ่มจัง
ยังไงต่อ
จะถามว่ากำลังไปไหนเหรอ
กำลังไปไหนเหรอ
กำลังไปซื้อของอยู่น่ะ
อ๋อซื้อที่ไหนคะ
ซื้อที่แมคโครเดี๋ยวฉันจะไปหาเพื่อนเด็กน่ารักมากเลย
เหรอเอาไปงั้นโชคดีนะ
ใช่ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาอะไรลูก
อ้าวสวัสดีแม่
อาทิตย์จะเอาอะไรลูก
เธอก็เดินต่ออย่างนี้ละเธอก็บินบิน
อาทิตย์เหรอไปอื้อเหรอ ปวดอื้อเหรอ
แมลงปอบิน
อาทิตย์จะไปไหนลูก
แมลงปอก็บินบินบิน บินบิน
อาจะไปตลาด พอเขาบอกไปแมคโครจะไปตลาด
จะเจอของ
โอ้
เอ๊ะเราต้องกลับมา